แผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาประเทศ คือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข เศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สังคมเป็นธรรมฐาน ทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน พัฒนาคนในทุกมิติและในทุกช่วงวัย ให้เป็นคนดี เก่ง และมีคุณภาพ ซึ่งการจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ ก็เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญเพื่อยกระดับฝีมือของผู้เรียนให้เป็นที่ยอมรับของภาคอุตสาหกรรม และสถานประกอบการได้เป็นอย่างดี สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลำพูน ประสานความร่วมมือกับสถานศึกษาสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน ส่งเสริมการเรียนสายอาชีพ ซึ่งเป็นสถานศึกษาที่ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ตอบโจทย์ความต้องการของภาคอุตสาหกรรมและสถานประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ วิทยาลัยเทคโนโลยีชรินทร์รัตน์ลำพูน และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกปัญญาหริปุญชัย มาตรฐานฝีมือแรงงาน เป็นข้อกำหนดทางวิชาการที่ใช้เป็นเกณฑ์วัดระดับฝีมือ ความรู้ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงานของผู้ประกอบอาชีพในสาขาต่างๆ การพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน ให้ผู้เรียนที่สำเร็จการศึกษา ทั้งระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ทำการทดสอบศักยภาพ องค์ความรู้ ทั้งภาคทฤษฎี และปฏิบัติการในสาขาวิชาชีพที่ศึกษา เพื่อนำไปสู่การได้รับหนังสือรับรอง Skill Certificate ก้าวสู่โลกอาชีพได้อย่างมั่นใจ ส่งผลต่อการได้รับค่าตอบแทนที่สูงขึ้น สถานศึกษาสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน ได้มีการประเมินจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน ให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน จัดตั้งในสถานศึกษาจำนวน ห้า แห่ง สิบสาม ศูนย์ สิบ สาขาประกอบด้วย หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคลำพูน ช่างเทคนิคเครื่องกัดอัตโนมัติระดับหนึ่ง ช่างติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง ช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่ง สอง วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ผู้ประกอบอาหารไทยระดับหนึ่งและระดับสอง ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีระดับหนึ่ง สาม วิทยาลัยเทคโนโลยีชลินรัตน์ลำพูน ช่างติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง สี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือ พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ การนำเสนอผลงานระดับหนึ่ง พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ ประมวลผลคำระดับสาม ห้า วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกปัญญาหริปุญชัย พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ การนำเสนอผลงานระดับหนึ่ง พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ประมวลผลคำระดับหนึ่ง พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ตารางทำการระดับหนึ่ง พนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ฐานข้อมูลระดับหนึ่ง และพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกระดับหนึ่ง สร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียนในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน สู่การยอมรับของภาคอุตสาหกรรมและสถานประกอบการ จาก สาม ปีที่ผ่านมา ผู้เรียนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สิบสี่ สาขา รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน เป็นความภาคภูมิใจของสถานศึกษาและผู้เรียน ที่ความรู้และทักษะได้มาตรฐาน เป็นอาชีพสู่โลกของการทำงานต่อไป นอกจากนี้ การส่งเสริมสนับสนุน ยกระดับคุณภาพอาชีพของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดลำพูน ยังคงร่วมมือรวมพลังกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดลำพูน ฝึกซ้อมผู้เรียนในสาขาที่มีศักยภาพ ก้าวสู่การแข่งขัน World Skill Thailand ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้เรียนที่เข้าร่วมสองสถานศึกษา คือ วิทยาลัยเทคนิคลำพูน และวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง เก้า สาขา ได้แก่ หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคลำพูน การเขียนแบบวิศวกรรมเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เครื่องกัด เครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี เครื่องกลึง มาตรวิทยาด้านมิติประเภททีม บริการอาหารและเครื่องดื่ม สอง วิทยาลัยการอาชีพป่าซาง แฟชั่นเทคโนโลยี อีกทั้งสถานศึกษาที่มีสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ การโรงแรม ยังได้รับโอกาสในการทดสอบผู้สัมผัสอาหาร จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรับรองเป็นผู้ที่มีความรู้และทักษะได้มาตรฐานในการสัมผัสอาหารอย่างมีคุณภาพ การส่งเสริมผู้เรียนก้าวต่อไปอย่างมืออาชีพ เป็นกำลังสำคัญของชาติ เป็นภารกิจที่สำคัญ จะต้องสานต่อ ก่อให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน ด้วยการประสานความร่วมมือทุกภาคส่วนในจังหวัด สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการต่อไป